สกิมเมอร์นะครับ DIY จากของเล่นลูกนะครับ ดักตะกอนหน้าน้ำต่างๆครับ ขี้ฝุ่น ขี้ปลา เศษใบไม้เล็กๆ เศษผงเล็กๆครับ ฟรีนะครับเนี่ย เอาขโมยของเล่นลูกมา <laughs> ปั๊มน้ำนี่จะเป็นยี่ห้อเซอร์เวย์นะครับ ขนาดน้ำเอ่อ สองพันแปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงครับ ผ่านข้อต่อนะครับ เกลียวในหกหุ่นนะครับ ผ่านมาตรงต่ออีกสามทางนะครับ สามทางหกหุ่น แล้วก็รถสี่หุ่นเพื่อเข้าไอตัวท่อสกิมเมอร์นะครับ เศษท่อสี่หุ่นก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นใช้อุปกรณ์ก็คือเศษท่อที่เหลือภายในบ้านนะครับ เอามาใช้ จะได้ไม่ต้องซื้อวัสดุอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ยาวมาตัวดูดตะกอนขี้ปลาครับ อันนี้ก็ทำเอง ขโมยตะข่ายแม่ยายมาครับ มาทำกันให้ปลาไม่เข้าไปโดนนะครับ ดักเฉพาะพวกขี้ปลาเดี๋ยวกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูดหน้าน้ำก็โอเคนะครับ แรงพอประมาณ พอได้นะครับ ดีกว่าไม่มีเลยน้ำก็ใสปกตินะครับ น้องปลาก็เตรียมนอนละมืดละ อ่า ใสเห็นก้นบ่อครับ บ่อลึกประมาณ สี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของลูกดีกว่าว่าหน้าตาก่อนทำจะเป็นยังไง นี่มาแล้ว สกิมเมอร์ในตำนาน มาจากของเล่นลูกฮะ แฟนซื้อมาน่าจะไม่แพงครับ ซื้อมาจากประเทศจีน สั่งมาให้ลูกเล่นนะฮะ จะมีรูตันๆหน่อยนะครับ ผมก็อาศัยตัดออกนะฮะ ตัดตรงนี้ออกเลื่อยออกหน่อย แล้วก็สวมไป ตอนสวมท่อสี่หุ่นนะครับ โอ้ย สมมติว่านี้คือท่อสี่หุน ปกติมันจะเข้าไม่ได้เลยนะ มันจะติด ผมก็ไปลนไฟ เอาท่อสีฟ้าเนี่ยไปลนไฟ แล้วเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยยัดเข้าไปเลยครับ จะแน่นใช้ได้ครับ ฟรีไม่กี่บาท ถ้าไปหาซื้อตามร้านก็ หลักเป็นร้อยครับ แต่ได้เงิน บรรยากาศที่นั่งเล่นที่บ้านนะ มีบ่อปลาบ่อน้อยๆ ขนาดกว้างสองเมตรนะครับ เอ้ย พูดผิด กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะครับ น้ำลึกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะ น้องปลาก็ว่ายกันปกติ น้ำไม่ได้เปลี่ยนมา สามอาทิตย์จะเข้าสี่อาทิตย์จะเป็นเดือนแล้ว หน้าน้ำก็ไม่มีขี้ปลาเลย ขี้ตะกอนนะ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องราคาถูก <laughs> ไม่ค่อยชัด แต่เน้นพอมาถ่ายได้ครับ แบ่งปันความรู้กับพี่ๆน้องๆ ในกลุ่มรักปลาคาร์ฟแล้วก็นิยมชอบปลาสวยงามทุกท่านฮะ โหลบกองทำเองง่ายๆ ดี ไอ วาย ราคาถูกๆ ขอบคุณนะครับ